อ่าสวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ วัดป่าธารทิพย์มงคลภาวนานะครับ เราจะมา ถวายกฐินนะครับ วันที่ยี่สิบสี่อันนี้ก็เป็นที่พักของ พระอาจารย์นะครับ ทางหลวงพ่อนะครับเนี่ยท่านผู้ชมก็ดูเอานะครับฝนเวลาฝนตกก็อย่างนี้แหละนะครับ สภาพตอนนี้ก็เอาผ้าใบคลุมนะครับ พระพุทธรูปก็ได้ย้ายมาจากศาลานะครับ ย้ายมาจากศาลานะครับ มาตั้งไว้ที่นี่ชั่วคราวก่อนนะครับเดี๋ยวก็จะพาท่านผู้ชมชมภาพบรรยากาศนะครับ ภาพบรรยากาศภายในวัดนะครับ วัดป่าธารทิพย์นะครับ มงคลภาวนานะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ผมจะมาที่นี่วันที่ยี่สิบ สี่มิถุนายนนะครับยี่สิบสี่มิถุนาอ๋อขออภัยนะครับยี่สิบสี่พฤศจิกายนนะครับ โอ้ ยี่สิบสี่พฤศจิกายนนะครับ ทอดกฐินวันที่ยี่สิบห้านะครับ นี่เป็นศาลานะครับศาลาหลังใหม่ นะครับศาลาหลังใหม่ที่จะ ยกขึ้นนะครับ ยกขึ้น นะครับนี่ อันนี้พระป่าทำมาครั้งก่อนนะครับ ทางหลวงพ่อเองผมถามมานะครับ เมื่อก่อนผมก็ มานอนมานอนอยู่ที่นี่นะครับ ท่านผู้ชมมาพักมานอนอยู่ที่นี่นะครับ มาพักมานอนอยู่ที่นี่มาขายของบางครั้งก็มาได้หวยสามตัวอยู่ที่นี่นะครับ นี่ค่าช่างก็ หมดไปนะครับ เห็นหลวงพ่อบอกว่าทางพระอาจารย์บอกว่าหมดไปสองแสนนะครับ ค่าช่างนะครับหมดไปสองแสนถมดินไปสามร้อยรถนะครับสามร้อยรถได้ประมาณนี้นะครับ ก็ใครที่อยากจะร่วมทำบุญนะครับ เดี๋ยวผมจะแจ้งให้ท่านผู้ชมทราบอีกครั้งนะครับใครใครที่อยากจะร่วมทำบุญด้วยกันนะครับ นี่นะครับ เมื่อก่อนศาลาจะเป็นศาลาหลังต่ำๆนะครับต่ำๆแล้วน้ำท่วมนะครับ น้ำมันท่วมนะครับ น้ำมันท่วม ก็เลยได้มีการยกศาลาขึ้นนะครับ ยกศาลาขึ้น ตามภาพที่เห็นนี้เลย นะครับ ค่ายกศาลาช่างก็สองแสนนะครับ เห็นพระอาจารย์บอกว่า ทำพระป่างวดที่ผ่านมาก็ได้นะครับ แต่ว่าพื้นนะครับ พื้นที่ที่มันจะพ้นน้ำเนี่ยท่านผู้ชม พื้นที่จะพ้นน้ำนะครับ พื้นที่จะพ้นน้ำนี่ ต้องอยู่ประมาณนี้นะครับ เส้นแดงนะครับ ต้องถมดินนะครับ ขึ้นประมาณนี้นะครับ ขึ้นประมาณนี้ เส้นแดง ท่านผู้ชมนะครับถมดินขึ้นมาอีกเมตรกว่า น่าจะประมาณเมตรกว่านะครับ ถึงจะพ้นน้ำนะ ประมาณห้าสิบเซนน้ำมันมามันจะท่วมหมดเลยนะครับ พระอาจารย์ท่านเป็นคนใจดีนะครับ ปลูก อินทผลัมเนี่ยก็เอาให้ไว้ให้ญาติโยมนะครับ ทานนะครับ เวลามีงานมีบุญนะครับ นี่ ดินฝั่งนี้ก็ ใครมีผู้มีจิตศรัทธานะครับ อยากร่วมนะครับ ถมดินนะครับ ไม่ว่าจะถมดินให้ นะครับ ช่วยกับทางวัดนะครับ ก็ขอให้ได้โชคได้ลาภกันแล้วกันนะครับสำหรับมาวันนี้นะครับ ก็มาชมภาพบรรยากาศกันนะครับ พามาชมภาพบรรยากาศ จะมีงานวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ที่จะถึงนี้นะครับ ผมก็จะนำภาพยนตร์มาฉายที่นี่หนึ่งคืนนะครับ นำภาพยนตร์มาฉายที่นี่หนึ่งคืนนะครับ นำภาพยนตร์มาฉายที่นี่หนึ่งคืน เพื่อสมโภชกองกฐินนะครับ เป็นกฐินสามัคคีนะครับกฐินสามัคคีนะครับ ทางพระอาจารย์ก็เป็น วัดสร้างมาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้านะครับ เริ่มเริ่มสร้างปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า นี่แหละครับ ตอนแรกก็เป็นศาลาอีกแบบหนึ่งตอนนี้ได้มีการยกขึ้นนะครับ พื้นก็ โอ้ น่าจะถมถมอีกเยอะนะครับ น่าจะถมอีกเยอะนะครับ เยอะเลยแหละนะครับ หลายร้อยรถนะครับ ตามที่เส้นแดงเนี่ย สำหรับผู้มีจิตศรัทธานะครับ เราก็จะเจอกันวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ ผมจะมาฉายภาพยนตร์ที่นี่หนึ่งคืนนะครับหนึ่งคืนกองกฐินก็จะตั้งอยู่ที่นี่นะครับ กองกฐินก็จะตั้งอยู่ที่นี่ นะครับ เดี๋ยวปีนี้เรามาร่วมทำบุญกันที่นี่นะครับ อ่ะสวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับไหนๆก็มาแล้วนะครับไหนๆเราก็มาที่วัดป่าธารทิพย์นะครับ เดี๋ยวเราทำบุญกฐินนะครับ ปีนี้ร่วมทำบุญด้วยกันนะครับ ที่นี่นะครับ ผมจะมาที่นี่ สมโภชภาพยนตร์ที่นี่หนึ่งคืนนำภาพยนตร์มาฉายสมโภชกองกฐินอยู่ที่นี่หนึ่งคืนแล้วก็มีการทอดกฐินวันที่ยี่สิบห้านะครับใครที่อยากร่วมทำบุญไหนๆเราก็มาแล้ว เดี๋ยววันนี้เราไปขอโชคนะครับเผื่อเราจะได้รางวัลที่หนึ่งเราไม่ต้องเผื่อหรอกนะครับ ไปขอโชคกับเจ้าแม่ตะเคียนนะครับ ซึ่งธูปนี่ผมเอามานะครับ จากในวัดนี่แหละนะครับ แล้วก็เราจะเลือกเอาหนึ่งเล่มนะครับ เลือกเอาหนึ่งเล่มนะครับ ว่า เอาธูปหนึ่งดอกนะครับ ว่าจะได้เลขไหนนะครับ เน้นย้ำตัวเลขเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับ ปีนี้ที่นี่นะครับ วันที่ยี่สิบสี่นะครับยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าผมจะมาอยู่ที่นี่สองวันนะครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นโชคกันกับเจ้าแม่ตะเคียน เพื่อจะได้เงินล้านมาร่วมทำบุญด้วยกัน อ่าท่านผู้ชมเราอยู่กันที่วัดป่าธารทิพย์มงคลภาวนานะครับ เจ้าแม่ตะเคียนนะครับ เจ้าแม่ตะเคียนทองตั้งแต่เมื่อก่อนนี่ก็โอ้โหสุดยอดนะครับ ผมก็มานอนอยู่ที่นี่บางทีก็ได้สามตัวนะครับ บางคนมาก็ได้สามตัวนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับบุญบารมีนะครับ บุญกฐินใกล้จะถึงนี้ก็ลูกหลานมา พึ่งพาบุญบารมีขอให้เลขธูปเสี่ยงทายที่ได้ ออกมาก็นำไปลุ้นไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาล ขอให้ได้เข้าสามตัวหกตัวตรงๆ โดยเธอเจ้าประคุณให้ได้โชคได้ลาภนะครับท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้ผมได้จุดธูปเสี่ยงทายไปแล้วนะครับ จุดธูปเสี่ยงทายไปแล้ว เน้นย้ำว่าตัวเลขเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ เป็นเพียงแค่แนวทาง เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ ว่าธูปเสี่ยงทายที่ได้นี้จะเป็นตัวไหนนะครับ สำหรับเจ้าแม่ตะเคียนทองที่วัดป่าธารทิพย์แห่งนี้นะครับนะครับ ก็เก้าหนึ่งศูนย์นะครับเก้าหนึ่งศูนย์หรือจะเป็นหกหนึ่ง หกหนึ่งศูนย์ เก้าหนึ่งศูนย์นะครับสาธุนะครับ สำหรับตัวเลขนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ สาธุนะครับ เลขเจ้าแม่ตะเคียนนะครับ ใครชอบนะครับ ก็เลขที่วัดป่าธารทิพย์มงคลภาวนานะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีสำหรับท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ